สวัสดีครับพบกับปู่ชอบเล่าช่วงเล่าสู่กันฟังสำหรับคลิปนี้ผมขอนำข้อความที่น้องกีตาร์ได้เคยพูดไว้กับวันบันเทิงเมื่อวันที่ 15 มิถุนายน 2566 เธอเล่ากับวันบันเทิงทั้งน้ำตานะครับเกี่ยวกับเรื่องราวชีวิตของเธอที่สู้มาจนประสบความสำเร็จน้องกีตาร์นิภาพรเป็นลูกแม่ค้าข้าวแกงจากมหาสารคามแชมป์ดวลเพลงชิงทุน105สมัยเธอฝันอยากจะเป็นศิลปินโดยมีพี่ต่ายอรทัยเป็นต้นแบบน้องกีตาร์ได้เล่าถึงเรื่องราวต่างๆก่อนที่จะก้าวเข้าสู่การร้องเพลงเธอได้บอกกับวันบันเทิงทั้งน้ำตาว่าเธอภูมิใจกับตัวเองมากๆที่สามารถร้องเพลงส่งตัวเองเรียนจนจบและยังได้ทำตามคำสัญญาที่ให้ไว้กับแม่ว่าจะเรียนให้ดีด้วยเธอก็สามารถทำได้เธอได้กล่าวกับวันบันเทิงถึงจุดเริ่มต้นความฝันที่อยากเป็นศิลปินเธอบอกว่าจุดที่อยากเป็นศิลปินคือหลังจบมหาวิทยาลัยเธอได้เล่าย้อนช่วงสมัยตอนจบม.6 คุณพ่ออยากให้มาช่วยค้าขายทำร้านข้าวแกงเพราะคุณพ่อไม่อยากให้เรียนต่อแต่คุณแม่อยากให้เรียนส่วนตัวน้องกีตาร์เองก็ชอบเรียนเธอได้ไปสอบที่วิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหาสารคามตอนนั้นเธอชอบร้องเพลงมากแต่คุณพ่อไม่อยากให้น้องเรียนด้านนี้อยากให้อาชีพร้องเพลงเป็นอาชีพเสริมมากกว่าคุณพ่อก็เลยเสนอให้ไปเป็นสาวแบงค์ไม่ต้องตากแดดมาค้าขายของลำบากเหมือนพ่อกับแม่น้องจึงไปสอบที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นวิทยาเขตหนองคายเธอสอบติดคณะบริหารธุรกิจซึ่งเรียน4ปีแต่ตอนปีหนึ่งน้องต้องขอเงินพ่อกับแม่ซึ่งฐานะทางบ้านพออยู่พอกินในช่วงนั้นตอนที่น้องเรียนปีหนึ่งค่าใช้จ่ายมันเพิ่มขึ้นพอย้ายเข้าเรียนก็ไม่มีคนช่วยคุณพ่อคุณแม่ขายของขายของได้น้อยเงินก็ได้น้อยมีหนี้สินเยอะมากก็เริ่มเครียดเหมือนกันเลยตัดสินใจไปหารายได้เสริมจะได้ไม่ต้องขอพ่อกับแม่ส่วนอาชีพเสริมที่น้องทำตอนนั้นก็คืองานพาร์ทไทม์เสิร์ฟตามงานแต่งงานจัดเลี้ยงเขาก็จะมาถามมีนักศึกษาคนไหนสนใจให้มาลงชื่อน้องกีตาร์เองก็เลยไปลงชื่อมีรายได้วันละ300ถึง350 บาทน้องจึงอยากทำงานทุกวันก็เลยมาหาดูว่างานอะไรที่เราจะทำตอนกลางคืนได้ก็น่าจะมีแต่งานร้องเพลงแล้วตอนนั้นน้องกีตาร์ไม่รู้จะไปยังไงมีวันหนึ่งไปเดินเล่นกับเพื่อนๆเลยเจอร้านอาหารที่มีนักดนตรีเล่นเป็นวงมีเวทีนักร้องก็เลยคิดในใจอยากร้องเพลงจังเลยเพื่อนก็เลยบอกว่าลองไปถามเขาดูเลยพอเข้าไปถามเขาก็เลยให้ลองออดิชั่นทันทีน้องกีตาร์ก็เลยร้องเพลงของพี่ต่ายอรทัยพอร้องจบเขาก็บอกพี่จ้างเลยพรุ่งนี้เริ่มงานเลยนะเขาให้เงินเดือนเดือนแรก 13,000 บาทน้องกีตาร์ดีใจมากๆไม่เคยหาเงินได้เยอะขนาดนี้และนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการเป็นนักร้องน้องร้องทุกวันหลังเลิกเรียนช่วง1 ทุ่มน้องก็จะมาร้องเพลงแล้วสำหรับความรู้สึกที่สามารถหาเงินได้ด้วยตัวเองน้องบอกว่าภูมิใจมากๆแต่ว่าตอนนั้นพ่อแม่ยังไม่รู้เพราะน้องแอบไปพ่อแม่มารู้ตอนที่พ่อแม่มาหาก็เลยบอกพ่อกับแม่ว่าแอบไปร้องเพลงมาพ่อก็ถามว่าทำไมก็เลยบอกว่าไม่อยากให้พ่อกับแม่เหนื่อยไม่อยากขอเงินพ่อกับแม่ไม่อยากให้มาเหนื่อยมากขึ้นขายของสองคนตายายมาส่งน้องกีตาร์เรียนอีกน้องอยากหาเงินด้วยตัวเองไม่อยากรบกวนพ่อกับแม่น้องก็บอกพ่อกับแม่ว่าน้องชอบน้องอยากทำน้องสามารถทำได้แต่แม่ก็เป็นห่วงเพราะน้องกำลังเรียนอยู่น้องเลยให้สัญญากับแม่ไปว่าน้องต้องเรียนจบและเรียนให้ดีด้วยน้องกีตาร์ทำงานเลี้ยงตัวเองไม่ต้องขอเงินพ่อแม่สักบาทสุดท้ายก็เรียนจนจบน้องภูมิใจกับตัวเองมากๆจบมาได้รับเกียรตินิยมอันดับ2น้องบอกนี่คือความภาคภูมิใจของน้องและที่เคยให้สัญญากับแม่ไว้น้องก็ทำได้และทำได้ดีด้วยน้องบอกว่าคนเราต้องมีเป้าหมายในชีวิตถ้าเราตั้งเป้าหมายเอาไว้แล้วเราต้องทำให้สำเร็จนะเราต้องทำให้ดีด้วยเราต้องมุ่งมั่นต้องมีวินัยห้ามเหนื่อยห้ามท้อเด็ดขาดจนถึงเป้าหมายและจุดประสงค์ที่เราตั้งไว้จะประสบความสำเร็จในชีวิตเรียกว่าเป็นคติประจำใจของน้องกีตาร์เลยทีเดียวนะครับและนี่คือความสำเร็จความภาคภูมิใจที่สู้มาด้วยความอดทนของสาวน้อยจากมหาสารคามคนนี้นะครับน้องกีตาร์นิภาพรแชมป์ดวลเพลงชิงทุน105สมัยสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากวันบันเทิงน้องกีตาร์นิภาพรและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับปู่ชอบเล่าด้วยนะครับขอบคุณครับ